การจับกุมพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีแนวโน้มสูงมากขึ้นนะคะ ตัวเลขที่จับกุมและก็บันทึกกันตั้งแต่ 1 ตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือที่ไปตรวจยึดจับกุม 451 ครั้ง ได้ผู้ต้องหา 496 คน ยึดยาบ้าได้มากกว่า 91 ล้านเม็ดค่ะ ไอซ์ 3,582 กิโลกรัม และเฮโรอีน 28 กิโลกรัมนะคะ ในการประชุมหาแนวทางป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคเหนือ คือที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และพะเยา เน้นให้ความสำคัญในการสกัดกั้นสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ไม่ให้ไหลเข้าไปในแหล่งผลิตได้ การลักลอบลำเลียงเข้าสู่ประเทศตามแนวชายแดน และเข้ามายังพื้นที่ชั้นใน และการลักลอบขนส่งผ่านระบบโลจิสติกในรูปแบบพัสดุภัณฑ์ ซึ่งพบว่ามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เราพบว่า จะผ่านมาทาง ลงไปถึงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มากกว่านะครับ เพราะตรงนี้มันลำน้ำมันไม่ได้กว้างขนาด มันไม่ได้ยาวมากที่เป็นชายแดน แต่ของเราก็ยอมรับว่าบางครั้งก็ พื้นที่ของเขต ชายแดนไทยกับลาวเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีลำน้ำโขงเป็นเส้นเขตแดนอย่างเดียว มันมีพื้นที่บนบกด้วย
นักวิชาการศึกษาแล้วพบว่าปัญหายาเสพติดที่มีแนวโน้มสูงขึ้นมาจากหลายปัจจัยค่ะ
พม่า
เช่นช่องทางในการขนส่งที่สะดวกมากขึ้น ตลาดผู้บริโภคมีความต้องการสูง
สารตั้งต้นก็เพิ่มขึ้น
สถานบันเทิงกลับมาเปิดหลังจากโควิดคลี่คลาย และสถานการณ์การสู้รบในประเทศเมียนมา สถานการณ์ยาเสพติดของปี 2566 กำลังส่อเค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเทียบกันกับปี 2565 ในขณะนี้พบว่าเพิ่มมากขึ้นกว่าร้อยละ 43 ค่ะ นักวิชาการเสนอให้การตรวจสอบคุมเข้ม พุ่งเป้าไปที่การลงทุนที่อาจจะเป็นการฟอกเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดค่ะ
คือมันขึ้นอยู่กับนโยบาย การปราบปรามยาเสพติดของไทยนะครับว่า จะกำหนดมาตรการแบบไหนอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยในแง่ของการยึดทรัพย์เราก็จะพบว่า ตัวเลขของการยึดทรัพย์เนี่ยแน่นอนยึดทรัพย์ได้แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ปริมาณยาลดลง ฉะนั้นก็ต้องมามองอีกว่าในแง่ของการฟอกเงินในปัจจุบันเนี่ยเรามีกลไกไหนบ้างที่จะไปควบคุมการลงทุนที่เกี่ยวเนื่องมาจากเงินมาจากยาเสพติดนะครับ
แหล่งผลิตยาเสพติดหลักๆยังกระจายอยู่ในรัฐฉานเหนือ 6 แห่งนะคะ อยู่ในเขตปกครองพิเศษของกลุ่มว้า กลุ่มพันธมิตรเมืองลา และในพื้นที่รัฐฉานใต้ มีแหล่งผลิตยาเสพติด 4 แห่งด้วยกัน ซึ่งมีรายงานว่าดำเนินการโดยกลุ่มชาติพันธุ์ว้า จีนฮ่อ มูเซอร์ และไทยใหญ่ สามารถผลิตได้ทั้งไอซ์ เฮโรอีนยาบ้าและเคตามีนค่ะ
การตรวจพบนะครับตรวจพบยาบ้า 120,000